สวัสดีทุกคนวันนี้มากันที่งานพระสมุทรเจดีย์ มาหนึ่งงานเที่ยว สองฝั่ง งานพระสมุทรเจดีย์ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาฝั่งเมืองกับฝั่งพระสมุทรเจดีย์ นะครับผม เดี๋ยวฝั่งเมืองเขามีสวนสนุกจัดเต็มกันเลยนะครับ ปีนี้งานวันที่ 12 ถึง 23
ถึงแล้ว
จัดไป 1 2 2 3 3 5
3 4
หัวกันสมาชิกต้องรอต่อไปว่าไว้ในรอบนี้ซื้อวันละเดินซื้อเลยครับผม
นะ ข้ามฝั่งไป
พอยังพอยัง
สนุกจัดเต็ม สนุกจัดเต็ม
ไหวนะ ห้ามร้องไห้นะถ้าพี่แถมมาแล้ว ห้ามไปฟ้องแม่นะว่าพี่แถมมาแล้วเตรียมตัวเลยนะ
หัวกันสมาชิกก็พอ
สนุกจัดเต็ม
พอแล้ว
ไปเลยรอบนี้โค้งส่งท้ายเต็มที่
เอาอะไร เอาไว้พวกแตกเลย
เรามากันประมาณเท่าไหร่นะเรามา
ของ
ซื้อมาเราใหม่เราใหม่นะ
โอเครอบนี้ของ รอบนี้หมดรอบ
เอาละเฮ้ยรอยังไงน้องยังไงไหวเลยรอให้น้องยังไงน้องไหว
สนุกจัดเต็มสนุกจัดเต็ม เอาไป
คุณนายวิวัฒน์เดินถือไปแล้วเนี่ย
สนุกจัดเต็มนะ จะมาเล่นเขาอ่ะ จะไปเล่นเขาอ่ะเอาอ่ะ 10 บาท
เดินอย่างนี้ไม่ได้นะ
เดินไปเก่งอ่ะ แรงสูงนะเนี่ยแรงสูงก็ดิ
ลงไปหน้าครับตัวหน้าสนามครับคุณน้องเชียร์ตัวหน้าเชียร์
ลองไปลง
ลูกหลานของเราในการแสดงวันนี้นะคะ
หรือว่าจะมาร่วมเต้นอยู่หน้าเวทีก็ได้นะครับ วันนี้มีวงดนตรีลูกทุ่งนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
สมกาปยิติยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโยธามนาโปสกุณาสสัตโตปาภาคโหโตสุวินังอาการตังพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ